ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นงานพระราชทานเพลิงศพของคุณแม่กุหลาบปอประสิทธิ์ ซึ่ง พระเดชพระคุณท่านพระครูประหลัด วัดเกาะสวรรณารามเป็นผู้ดำเนินการ โดยความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี บัญชาผ่านท่านพระครูประหลัด ให้ดำเนินการคุณแม่กุหลาบ งานพระราชทานเพลิงศพของคุณแม่กุหลาบปอประสิทธิ์ให้ดีที่สุด ให้อลังการที่สุด ให้งดงามที่สุด สมกับความดีที่คุณแม่ ได้มีโอกาสอุปถัมภ์ค้ำจุน เจ้าประคุณสมเด็จดังกล่าวแล้ว ทุกอย่างนั้น เขาจึงบอกไว้ว่า คนเราต้องเนื่องด้วยกัน ผูกพันกัน เอื้ออาทรกัน น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ ไม่มีอะไรของคนในโลกนี้ที่ผูกพันกันด้วยน้ำใจ ด้วยความจริงใจ เมื่อมีความจริงใจแล้วทุกอย่างก็จะมาเอง เพราะฉะนั้นขอทุกท่านอย่าประมาท ประมาทน้ำใจ ประมาทความรู้สึก กลายเป็นความผูกพันที่เจ้าประคุณสมเด็จ มีกับคุณแม่กุหลาบ ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความอุปถัมภ์ เกิดจากความเกื้อกูล เจอคาใดก็ถวายการอุปถัมภ์อย่างสม่ำเสมอ จนหลังจากคุณแม่ประดิษฐ์ จากปะคุณแม่กุหลาบจากไปยังไม่มีกับเจ้าประคุณสมเด็จ ก็จึงรับเอาไว้ ในความเมตตาของท่านดังกล่าว ขอบุญคุณจงบังเกิดมีคุณแม่กุหลาบพูดจากไปยังไม่มีทุกวันกลับด้วยเถิด